นี่ค่ะที่อยู่ที่สูงที่สุดนะคะ บังเกอร์ ไม่น่าจะสูงสูงค่ะ บรรยากาศระหว่างทางไปที่สวย ไปกัน
So
What's your name again?
Usman.
Usman.
Yeah, Usman Ali.
Nice to meet you.
So welcome to Jumeirah Golf.
Usmael.
And uh, that's first left, our pro shop.
Okay.
And you have to check in there. And when you check in, exit the pro shop, you can find your bag and buggies and staging area. Driving range also there, you can warm up there.
Okay.
And second left, that is our men's locker room.
Alright.
Yeah.
And if you need some coffee or drink, you can go there in the Crafty Shop Sports Bar.
Mm-hmm. Okay.
Thank you.
Perfect. And the
Perfect.
Thank you.
ladies is
Yeah.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ดูไบนะคะ วันนี้เป็น Day two ที่ดูไบค่ะ และวันนี้สนามที่เราจะเล่นนั่นก็คือ Jumeirah Golf เอ่อ Jumeirah Golf มีทั้งหมด สอง สนามนะคะ ทั้งสองก็จะเป็น Championship Course ค่ะหนึ่งก็คือเอ่อ Fire Course นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะเล่นที่ The Earth Course ค่ะ The Earth Course จะเป็นเอ่อสนามกอล์ฟที่เขาใช้แข่ง European Tour นะคะ ได้ข่าวว่ายากแล้วก็สวยค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในสนามแล้วกันว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้เรากำลังขับ buggy ไปที่หลุมหนึ่งนะคะ ลืมบอกทุกคนนะคะว่าสนามนี้ design by Greg Norman นะคะ และเป็นสนามใหม่เพิ่งเปิดเมื่อปี สองพันเก้า นะคะ สนามนี้จะเป็นที่เลื่องลือเกี่ยวกับบังเกอร์ค่ะ เขาบอกว่าแค่หลุมแรกคุณก็จะตะลึงกับบังเกอร์แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่บังเกอร์มีมากกว่า หนึ่งร้อย บังเกอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะขนาดไหนนะคะ
Hello, little cat. Hello. Hello. You say hello to me? Yes.
และนี่ก็เป็น scorecard ของที่นี่นะคะ จะมีทั้ง Championship Tee Tournament Tee Signature Tee แล้วก็ Forward Tee นะคะ Forward Tee นั่นก็คือเป็นทีสีแดงของผู้หญิงนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะเล่นจาก Forward Tee ค่ะ และนี่ก็คือ Layout ของหลุมหนึ่งนะคะ หลุมหนึ่งจะเป็นพาร์สี่ระยะ Forward Tee นะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก ยาร์ดค่ะ ก็เมื่อกี้ตี driver ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ทันได้ถ่ายให้ดูเนาะจะบอกว่าสนาม Earth Course นะคะ จะเขียวเฉพาะที่ต้นไม้กรีนนะคะ แล้วก็แฟร์เวย์ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งเขาเอาเอ่อเหมือนเหมือน wood bark นะคะ ก็คือเอามาใส่เหมือนถ้าบ้านเราเขาก็ใส่กาบมะพร้าวอะนะคะ เพื่อที่ไม่ต้องดูแลเยอะนะคะ <laughs> และที่แน่ๆนะคะทุกคนที่เขาบอกว่าบังเกอร์ คือถ้าเจอหลุมแรกก็คือคุณจะตะลึงกับบังเกอร์ดูท่าจะจริงค่ะ เพราะเพราะว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่ามันจะขนาดไหนค่ะ
No, it's not a good lie.
โชคไม่ดีค่ะ เมื่อกี้ตี driver ออกขวามาเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็เลยอยู่ตรงขอบแฟร์เวย์นะคะ ซึ่งเป็นหญ้าที่มันเหมือนยังไม่งอกอะค่ะ มันเหมือนหญ้าแค่คลุมเอาไว้ ก็เลยทำให้ตียากนะคะ ก็ไปรอลุ้นต่อค่ะ
Nice.
หลุมสองพาร์ห้า Uphill Slope นะคะ ระยะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หลาค่ะ
Yeah, that's more like it.
Bunker here is amazing ค่ะ ความแตกต่างระหว่างบังเกอร์ที่นี่กับบังเกอร์ที่ดูไบครีกนะคะ ดูไบครีกบังเกอร์เขาจะค่อนข้างต่ำๆนะคะ แต่ที่นี่คือ deep เลยค่ะ แล้วก็เยอะบังเกอร์เยอะมาก Oh, well done. อาจจะตก another bunker.
No.
ไม่แน่ ไม่แน่ นางบอกว่าดู ดูบังเกอร์ที่นี่ทุกคน บังเกอร์คือแบบอลังการดาวล้านดวงมาก เทคนิคการเล่นที่นี่นะคะ อย่าลงบังเกอร์ค่ะ ตียังไงก็ได้ให้อยู่บนแฟร์เวย์นะคะ <laughs> หรือถ้าลงไปก็แค่ให้เอาก็พอค่ะ อย่างที่บอกว่าที่นี่คือบังเกอร์เยอะมาก คุณชายก็ลงไปอีกหนึ่งบังเกอร์แล้วดูค่ะ บังเกอร์นะคะ <laughs> อยู่ตรงกรีนเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ ให้ดูหลุมสองที่ Earth Course นะคะ ดูทุกคนดูกรีนเหลืออยู่นิดเดียวที่เหลือบังเกอร์หมดนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ คุณชายลงบังเกอร์ที่สูงนะคะ จากบังเกอร์นู้นออกมาอย่างสวย มาลงอีกหนึ่งบังเกอร์ No! Into another bunker. ของมาดามบอลอยู่นั่นนะคะ ช็อตสองตีมา เดี๋ยวจะตีช็อตสาม
Oh, we're short.
ตอนนี้เรามาถึงที่หลุมสามนะคะ โอ้โห อย่างที่บอกค่ะ เล่นที่ Earth Course นะคะ เทคนิคคือ อย่าลงไปบังเกอร์ <laughs> ลงไปแล้วอาจจะลำบากขึ้นมานะคะ
Oh, you went right.
Oh, it's fine. Perfect. พี่เขาคะเมื่อกี้เกือบตกบังเกอร์อะสวยมากแต่ว่าดูบอล land ตรงนั้นแล้วก็วิ่งเลยนะคะ บอลแบบวิ่งมาก เอ่อตอนนี้เรามาถึงที่หลุมสี่นะคะ วันนี้ดูเหมือนว่า กอล์ฟบอลของมาดามนะคะ น่าจะกลัวหลุมดำอีกแล้วค่ะ <laughs> สามพัดทุกหลุมเลย ลงไปแล้วก็ยังขึ้นมาอีก <laughs> ลงไป
Come down. Very good.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่กรีนของหลุมสี่พาสามนะคะ และสองคนนี้คือตกอยู่ในบังเกอร์เดียวกันค่ะ จะเห็นว่าบังเกอร์ทั้งใหญ่ทั้งลึกนะคะ แล้วไม่ใช่ง่ายค่ะ ตีออกบังเกอร์หนึ่งก็ไปตกอีกบังเกอร์หนึ่งค่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะที่นี่ โอ้ คุณชายชิปมาแล้ว สวยมาก สวยมาก สวยมากค่ะ <laughs> นะคะ อ๋อ แล้ววันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกอะไร ลมค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นดูไบเนี่ยเขาจะมีเป็นเป็น sand dust อะค่ะ เป็นเป็นฝุ่นทรายอะเนาะ เยอะมาก ก็ไม่ค่อยกล้าพูดเยอะนะคะ มาใส่เสียงเอาทีหลัง เพราะว่าพูดแล้ว sand sand dust เข้าปาก <laughs> นะคะ ดูค่ะ บังเกอร์คือแบบสุดยอดจริงๆ กี่กี่หลุมกี่หลุมก็พูดเลยว่าบังเกอร์สุดยอดค่ะ Yes again again สนามนี้คือ ท้าทายจริงๆค่ะ ถ้าใครมาดูไบสนามนี้ต้องได้เล่นนะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกที่เราเล่นที่นี่ค่ะ สุดยอด บังเกอร์เยอะมาก ตอนนี้เรามาถึงหลุมห้านะคะ ดูแค่ระยะแค่ สามร้อยสามสิบสอง หลา แต่ว่า ขึ้นเขา into the wind เดี๋ยวให้ดู นั่นคือ Into the wind uphill a thousand bunker waiting in the front.
Very good. หลุม ห้า พา สี่นะคะ
Rip it and rip it.
หลุมนี้จะขึ้นเนินแล้วก็ into the wind นะคะ แต่ที่แน่ๆ แค่เห็นบังเกอร์ก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าจะตีไปข้างไหน
Safe.
<laughs> บังเกอร์เยอะจริงๆค่ะ Yes. Wow. Look at the bunker here. บังเกอร์ที่นี่ทุกคน บ้าบอ บอลเราอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ โอ้โห Are you sure? <laughs> ของบอลเราอยู่นั่นค่ะ อยู่หน้าบังเกอร์ แล้วนี่จะเล่นยังไง โอ้ wrong way.
ตอนนี้เรากำลังขับไปที่หลุม หก นะคะ และตรงนี้ก็คือเป็น Halfway Hut สามารถซื้อของกินได้นะคะ แต่เราไม่กินค่ะ <laughs> เพราะเราตื่นเต้นกับสนามมาก วิดีโอที่ทำก็จะเออของที่นี่ก็จะยาวหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆว่าสนามที่นี่มันท้าทายแล้วก็ยากมาก เป็นหนึ่งในสนามที่ยากที่สุดที่เคยเล่นมาค่ะ มาดามมีประสบการณ์เล่นกอล์ฟมาทั้งหมดกว่า สองร้อย สนามนะคะ สนามนี้สุดยอดจริงๆ บังเกอร์ทั้งใหญ่ทั้งเยอะค่ะทุกคน โอ้โห สุดๆ
อืมอืมนะคะระยะอยู่เท่าไหร่ สกอร์ตอนนี้นะคะ ของมาดามขึ้นต้นด้วยเจ็ด เริ่มด้วยเจ็ดอันนั้นที่เขียนว่า putt คือของมาดามนะคะ ก็คือเริ่มด้วยสาม putt สาม putt สาม putt ตอนนี้ลงมาสอง putt แล้วค่ะ เนื่องจากว่าเปลี่ยนบอลไปแล้วนะคะ <laughs> เหมือนว่าบอลลูกที่แล้วมันเหมือนกับว่ากลัวกลัวความมืดค่ะ ไม่กล้าลงไปนะคะ ลงไปแล้วก็หนีขึ้นมาค่ะ Nice on the green. Yes.
หลุม หก พาสามนะคะ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง หลานะคะ หลุมนี้ก็ aim ตรงไปที่ธงได้เลยค่ะ กรีนจะลักษณะ slope ขวาไปซ้ายนะคะ หลุมนี้จะเห็นว่ามีบังเกอร์แค่หลุมบังเกอร์เดียวนะคะ อยู่ด้านขวา ตอนนี้เรามาถึงที่หลุม เจ็ด นะคะ เป็น par five Look at the layout ทุกคนดู layout บังเกอร์
Nice สวยมาก ตรงไป safe จากบังเกอร์ด้วยค่ะ
หลุมเจ็ดพาห้าค่ะ เหมือนเดิมหลุมนี้ก็คือบังเกอร์ล้วนๆนะคะ เราก็จะ aim ตรงไปที่แฟร์เวย์ที่ไม่มีบังเกอร์นั่นแหละค่ะ <laughs> คือเล่นสนามนี้มันมันมันจิตตกนะ เพราะว่าพอเรายืนปุ๊บมันเห็นแต่บังเกอร์อะ
ตรงไป Nice.
สิ่งที่น่ากลัวสำหรับสนามนี้นั่นก็คือการควบคุมสมาธิค่ะทุกคน เพราะว่าการที่เรายืนที่ tee box เนาะแล้วก็มองไปเห็นแต่บังเกอร์ทั้งใหญ่ทั้งลึก มันอาจทำให้เราหลุดโฟกัสได้นะคะ เพราะเราไม่อยากลงในบังเกอร์นั่นเองค่ะ
Nice. Ooh.
ค่ะและตอนนี้เรามาถึงที่หลุมเก้าพาสี่นะคะ หลุมนี้เขาบอกว่าเป็นหลุมที่ยากที่สุดในสนามนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาบอกมาแบบนั้นค่ะ ค่ะและหลุมนี้ก็จะถือเป็นหลุมสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้นะคะ หากใครชอบแล้วก็มีคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ